เอาจริงแล้วจริงแล้ว
ลืมเปลี่ยนปืนหน่อยลืมปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงแล้วจริงแล้วอันนี้อันอันนี้ปืนถูกแล้วปืนถูกแล้ว
นี่นี่รู้จักปืนนะ ปืนปืนถูกปืนถูก
Team match, let's go.
ผมว่าวิ่งขวาดีสุดว่ะ
โอเคปืนถูกแล้วเรียบร้อยไปเอาจริงแล้วไป
มา หมวกสามนะครับอย่างแรก
เฮ้ยเก็บได้ด้วย
เก็บได้พี่
ชัวร์
มันไม่มีกฎ
เอาละ
พี่ลาพี่ลามากลางพี่ ตรงกลาง เอ้ยเสมอเสมอยังพอได้ยังพอได้ วันจันทร์วันเสาร์คิดเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเย็น
เฮ้ย
ไอพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
อย่าลุมไป ลุมลุม
โอ้โหโดนเต็มเต็ม เอ้ยไม่ใช่โดนเต็ม
ลุมอ่ะ
เต็มเต็ม
ลุมอ่ะ เขาเล่นลุมไหมพี่ เราต้องเล่นลุม เราต้องเล่นลุม ให้เขายังไง เฮ้ย
โอ้โห
ได้ดิ เฮ้ยใจเย็นเราคนนี้ใส่ใจกันขนาดนั้นเลย เราไม่ต้องไม่ตายเหี้ย
เอ้ย
เลยไม่ต้อง
ลาเกินไปป่าวะยิงทะลุรูเลยเหรอรูมายิงทะลุรูช่องรูเลยเหรอ
ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม
เอ้ย
ใจเย็นเนี่ย
โอ้
อะไรวะ
เกินไปเกิน
มันต้องวิ่งรวมกลุ่มไว้เขาเล่นลุมไหมพี่
เกินไป
อะไรครับเนี่ย ไม่ตาย
ยกซ้ายยกขวา
เอ้ย เฮ้ยเอ็ม โฟร์ สองก็บอกได้ไงวะ
ทำไมป่ะ
เออไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ พูดผิด เอ็ม สอง สี่ สองก็บอกเลยว่ะ
ยิงไม่ทัน อีกสามตัวพี่เราต้องอยู่นิ่งๆไว้ พี่ลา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  พี่อยู่ฝั่งนี้พี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้อย่าไปตาย
เอ้ย
สุดหมด
เอ้
ใจวะ
ย
เป็นใจวะพี่ปืน
เอ้ย เอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม
ไม่ตายสัตว์โอ้ไม่ต้องเลยหลังเหยีย จากตาเทศนาหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยโอ้
โอ้ หลัง ใจเย็น ใจเย็นดิพ่อโอ้โห โอ้โหไปก่อน
เอ้ย
ใจเย็นดิพ่อ ใจเย็นดิ
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ใจเย็นดิพ่อ
เอ้ยโห
ใจเย็นดิพ่อ ใจเย็นดิพ่อ ใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นั่นแน่
ฮะ ซ้ายพี่ฝั่งซ้ายไอ้ขวาขวาขวา
อันแน่
ใจเย็นดิพ่อใจเย็นดิพ่อ เฮ้ยเราขาดตัวเดียวพี่เดี๋ยวจะตามทันแล้ว ขวาล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิด ไม่ผิด
Killing spree for the blue team!
เอ้ยโห
The red team
เอ้ยโอ้ยอร่อย
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
พ่อพ่อใจเย็นพ่อ อีกสี่อีกห้าพี่ห้าตัวเลยเหรอ
โอ้โห
ใจเย็นดิโอ
โอ้โหตัวหัวหนาม เขากำลังดวลกันอยู่
หนาหมอหนาหมอ
เขากำลังดวลกันอยู่หัวหนามยุ่งทำไมอ่ะ
มาหนาเล่นกันไป อีกสี่ตัวพี่
เอ้ย
อย่า
โอ้โห
เออ พี่มาใจเย็นพี่เราเป็นพี่น้องกันจำได้ปะ
โอ้หลุมกลางแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิกระสุนมาอีก
ไอ้
เฮ้ยโอ้ยโอ้เล็กโกพี่มา
Cover me! Killing spree for the blue team!
เฮ้ย
ตายเออ เออ
โอ้โหเดี๋ยวหมด
เอ้ย
โอ้โห
เออเอาเอ้ย อะไรวะ
หัวหน้ามาหัวหน้าบ่อยอะไรหัวหน้าหัวหน้าบ่อยทำไมอ่ะ
เออต้อม ต้อมอย่ายุ่งเดี๋ยวเวลาเขาสู้กันอยู่อ่ะ เขาวัดกันอยู่อ่ะโอ้ แจ๋ว
ไม่ตาย
เฉยเลย
เฮ้ยโดนเต็มๆไม่ตาย โอ้โหอะไรวะ
Killing spree for the blue team!
เอ้ ย เอ้ยเอาว่ะ
เอ้ยโอ้โหมีเก็บเกาะอีกลาโกงนี่หว่า โอ้
โอ้สุด เจ็ด
เอ้
สวยสวยพี่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
โอ้โห
Time left.
ไอ้โห
ยี่สิบยี่สิบวิ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โดนไอ้โดนแต่ไม่ตายวะโอ้โห
เอ้ยพี่เสมอเสมอเอ้ยพี่ถอยถอย
Blue team victory.
จะหมดไปเลยเก็บมันเอาไว้ไม่อยากให้เธอรู้